สุรินทร์ชุมชน
ภูมิใจค่ะที่ได้เกิดเป็นคนสุรินทร์นะคะดิฉัน
ครับ ครับภูมิใจครับ
เป็นคนสุรินทร์มาตัว
เป็นคนสุรินทร์มา
มาฝากตัวเป็นคน
แต่กำเนิด เมืองแพร่เมืองแพร่นะครับได้มา
แต่ก็อยากมา
งานฮะ
บางปีไม่ได้มาเป็นพิธีกร ก็ขับรถมาเที่ยวที่สุรินทร์นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอยาก
เรียนเชิญครับ
มาดูผ้าไหม อยากมาดูการแสดงช้าง การแสดงช้างที่ผมว่ามหัศจรรย์มากที่คนกับช้างเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างไร
ใช่
สื่อสารกันได้อย่างไร
เขาเรียกว่าคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องได้อย่างไร
อยู่ร่วมกันนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
นี่อะไรครับ
แต่เอาช้างมาแสดงได้ และเล่าเป็นเรื่องเป็นราวด้วยกันได้
ใช่
อันนี้คือมหัศจรรย์จริงๆ
ครับนี่คือเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเป็นช้างสุกรหนึ่งในครอบครัวนี่ที่สำคัญคือเขาจะถือกันนะครับถ้าช้างเป็นพี่
อ๋อ
คนที่เป็นคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานถ้าเป็นน้องก็จะเรียกพี่พี่นู่นพี่นี่ถึงจะเป็นปู่นู่น
เออ
ตานู่นทวดนี้เขาเรียกตามศักดิ์ได้โอ้โหนี่คือความเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่ด้วยกันนะครับกับพี่น้องชาวช้างที่อยู่ด้วยกันในครัวเรือนนะครับ
โอ้ให้ลำดับชั้นเลย แล้วสมกับเป็นงานช้างสุรินทร์จัดใหญ่จริง
ครับ ครับ
ปกติจังหวัด